ดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
A damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop. I just go till I drop.
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเซตคาเฟนี่นะครับผมนะเซตดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะคือผมจะมาลองเล่นดูนะครับผมผมไม่ได้บอกว่าเซตนี้เซตดีไม่ได้มาแนะนำให้ทุกคนเล่นนะครับผมก็จะมาลองเล่นดูนะว่าคาเฟนี่นะครับผมนะดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นยังไงนะจริงๆมันสามารถที่จะเล่นได้เอ่อ carry ได้หลายๆตัวแหละนะแต่ผมเลือกว่าไอ้คาเฟนี่น่าจะ work กว่านะด้วยการที่แบบมันตีมันตีได้เรื่อยๆแล้วก็วิ่งวิ่งตีอะไรประมาณนี้ถ้าเป็น carry ตัวอื่นมันก็จะหยุดตีหยุดตีบ้างนะครับผมนะแต่ว่าตัวนี้คือมันเดินยิงได้เลยผมว่าน่าจะดูดเลือดมันนะครับผมนะแล้วก็ตีรัวด้วยยิงรัวด้วยสำหรับตัวนี้โอเคนะครับนะอันดับแรกนะครับนะในการที่ผมจะออกของนะครับนะก็จะมีเอ้ยอันดับแรกเลยนะครับผมต้องไปจัด rune ก่อนนะครับนะก็คือ rune เราต้องมีดูดเลือดนะครับอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับใครที่แบบจะเล่นตามนะก็ไปจัดกันเองนะครับนะจะยังไงก็ได้นะครับผมแต่สำหรับผมก็เอา rune ที่มา rune วิ่งมาแล้วก็เอ้ย rune วิ่งแค่หกนะครับผมนะแล้วก็ใส่ rune เอ่อดูดเลือดนะครับผมนะมันสีอะไรสักอย่างนะครับผมนะเอาเป็นว่าเอ่อต้องมีดูดเลือดขั้นต้นก่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจาก rune นะครับผมนะอันดับแรกก็มาที่อ่าของนะครับผมจะออกเป็นรองเท้านะฮะต้านสถานะนะครับแล้วก็เป็นของขี้เลยนะครับผมนะประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอ่อ ธนูดูดเลือดเลยนะครับผมนะคืออย่างที่ผมบอกผมจะเน้นแบบดูดเลือดนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปก็เป็นเดอะบีนะครับดาบดูดเลือดเลยนะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเจาะเกาะนะครับผมนะฮะหรือว่าจะออกอ่าถึกก็ได้นะครับผมนะออกนี้เลยนะครับผมนะแบบว่าของ slow นะครับผมนะแบบยิงเดินยิงวิ่งยิง slow นะครับผมนะแล้วก็ออกเจาะเกาะไปนะครับผมนะประมาณนี้นะผมจะออกของในแนวนี้แหละนะครับนะถ้าอาจจะสับเปลี่ยนนิดหน่อยนะระหว่างเกมนะครับผมนะตามสถานการณ์เนาะเออ เอาจริงแบบถ้ากลัวแบบยิงแท้งไม่เข้าก็เปลี่ยนเป็นทารอนก็ได้นะครับผมนะฮะนี่ครับผมหรือไม่ก็ไม่ต้องออกทารอนนะครับผมนะออกเป็นดาบแดงอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่สถานการณ์เกมนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับเอ้ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามันจะดูดเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงวะพี่อะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ โอเคเดี๋ยวผมจะ นี่เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับผมนะอันนี้ก็มีดูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะซึ่งมันมีอยู่ในตัวผมนะมาจากรูนี่ก็กลายเป็นสิบห้าแล้วนะครับผมนะแล้วก็นี่ก็เป็นเอ่อยี่สิบห้านะครับผมนะฮะ แล้วก็รวมกันนะครับผมนะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะแล้วก็มาจากอ่าการกด ไอเทมพิเศษของธนูนะครับผมนะมาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะรวมกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูดเลือดมันจะตันแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะโอเคผมจะลองทำให้ดูเลยดีกว่าอาจจะงงกันนะครับผมนะ โอเค เอาจริงก็ไม่ต้องเอาจริงก็ไม่ต้องอันนี้ก็ได้นะครับถ้าเอาของเสร็จนะมันจะมีดูดเลือด สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรากด ธนูนะครับแล้วก็จะมีดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูดิคือแบบ ไอ้เหี้ยมันน่าจะดูดเลือดแรงเอาเรื่องนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้
ฝากดูบัฟแดงให้ที
โอ้ยแป๊บนึงเพื่อน คือช่วงต้นเกมนะครับผมนะก็อาจจะลำบากหน่อยมันไม่ใช่ลำบากหรอกนะครับผมนะก็คือมันก็ต้องฟาร์มอ่ะมันเอาเปล่าเฮีย ไหวกูเปล่า เฮียไหวกูเปล่า ผมบอกเลยว่าคาเฟนี่นะฮะเอาจริงๆผมแนะนำให้เล่นไอ้พลังแฝงไอ้อันนี้ก็ได้นะครับผมนะแบบ ไอ้อะไรวะไอ้ที่ผมใช้อ่ะเขาเรียกว่ามันจะมีจิ้วๆนะครับผมเนี่ยยิงไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ มันมันน่าจะ burst damage ได้แรงที่สุดสำหรับคาเฟนี่แล้วนะผมว่า เฮ้ยช่วงต้นก็ฟาร์มไปเนาะ เฮ้ยใครมาข้างบนเห็นนะ ตัวโล่จะตายแล้วเนี่ยว่ะตัวโล่
อาวุธก็ต้องการการดูแลนะเหมือนกับผิวนั่นแหละ
โอเคออกดาบพี่เลย เฮ้ย มาได้ไง โอ้โหมันเพื่อนโดนอีก เฮ้ยมึงรออะไรกันเนี่ยเฮ้ยทาร่าเอ้า ไม่เอาวะเมื่อกี้ มันหลุดเหรอ ทาร่าฟาร์มเดี๋ยวกูเพิ่งเห็นนี่ โอ้จบเลย ได้อยู่มั้ง โอ้แล้วฝั่งนู้น carry ฟาร์มด้วยใครล้วงอะไรทีนี้
ถูกโจมตี
แย่ละ เอาเปล่า เอาเปล่า โอ้ย ที่เอากูเปล่า เอากูเปล่าอุ้ยโอ้โหไม่ตาย โอ้โหเฮ้ยเอาเอาได้คิวอยู่เอ้ามันตายตรงไหนวะทำไมผมไม่เห็นศพมันวะ น่าจะตายในพุ่มไหม ในพุ่มเนี่ย เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยกูว่าไม่รอด ล้อมขนาดนั้นไหวเปล่า ไปเชื่อทาร่าตีมังกรไปกูว่านะไอ้เหี้ย เซตผมก็จะออกตามที่ผมบอกเลยนะครับผมนะเอาวนตีเลยแล้วกันบับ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  เฮ้ยเอาเอาเลยหน้าเลย เนี่ยกูยิงกูยิงเรียบร้อยฟรี ยิงฟรีสปอร์ตสวยตายยังวะเอาตายแล้วโซโล่ก็ได้สวย เนี่ยอย่างนี้เอ้ยเชียแล้วไง เฮ้ยอย่าเข้ามาโอ้โห กำลังจะบอกเลยอย่างที่ผมบอกนะคือตัวนี้มันแบบมันเดินยิงฟรีเรื่อยๆนะครับแล้วลองคิดสภาพดูแบบตอน late game นะครับแล้วมันดูดเลือดได้รัวๆนะฮะที่ผมบอกเลยถ้ามันได้ยิงฟรีหรือไม่ก็ เข้าถึงตัวไม่ได้นะมึงเตรียมตัวตายแน่นอนเอาคาเฟนี่ไม่ลงอ่ะ ในความคิดผมนะแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดู เฮ้ย เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ยชิดติดหินเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมึงมาตรงนี้กันห้าตัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเลยระยะกูเก็บหมดเลยโคตรโหดไอ้ผมเดินติดหินเมื่อกี้โคตรเหี้ยเลย โอ้โห เฮ้ยระยะมันโหดจังวะ เฮ้ยมาไม่ทันตลอดเลยวะ เน้นป้อมแล้วกัน เป็นระยะแปดคิวแล้วโคตรโหดเลย โอ้เฮ้ยผมไม่ได้ เอ็ม วี พี แน่เลยว่ะเกมนี้ ยังห่วง เอ็ม วี พี กู โอเคเอาธนูดูดเลือดเลยชิ้นที่สอง เน้นดูดเลือดนะฮะ เฮ้ย เยอะจังวะพวกมึง
กิฟนั้นร่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเราหรือไม่เป็นเท่าไหร่
โอ้ยเชี่ยเชื้อสัตว์เลยเจน ถอยก่อนถอยก่อน อย่าโตโร่สัตว์กูตอนกูตอนกูตอน ไอ้ทีมเรามาไม่ครบอ่ะ แทงก็รีบโดดกันเอ้าเอาเมื่อกี้บวกกันเหรอทาร่าก็ด้วยเหรอเฮียโอ้โห เชี่ยแล้วไง ไหวไหมเนี่ย
ของเราถูกโจมตี
อันตีก็เลยเก้าวิโอ้โหผมว่าเสียป้อมว่ะอ๋ออ๋อ
โจมตีเต็มกำลัง
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเรา
กูบวกนะกูบวกนะเฮีย ไอ้เฮียนี่กวนตีน มันยืนล่อนี่ไง เฮียล่อกูเหรอ ไปไหนเฮ้ยเอ้าโอ้โหนี่มันล่อจริงเลยสัตว์เลยเฮ้ยแม่งอยู่ใต้พุ่มเลย โอ้โหไม่น่าเลยกูโอ้โหทาร่ากูแม่ง เอาทาร่ามาฟาร์มแต่รับ damage ไม่ไหว damage มันเยอะเกินนาทีนู้นอะ carry ตั้งสองเลย โอ้โหมันก็ออกแทงเต็มที่เลยนี่หว่าทาร่าโอ้ยแย่ระยับอุ้ยสวย ตายปะโอ้ไม่ตาย เอ้าไม่หนีอะ เอ้าเฮียยับคุณดูทรงในเกมนี้ยับ ธนูดูดเลือดผมยังไม่ได้เลยฮะรอได้ดูดเลือดน่าจะ พอได้มั้งไม่รู้อะ
โจมตี ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
นี่ทีม damage มันพึ่งพึ่งจากผมกับนาตาย่าอย่างเดียวเลยนี่หว่าเกมนี้ เฮ้ย
ถอย
นี่โตโร่โตโร่ เฮ้ยเอาเร็วมะ
ถอย
อย่าเข้าใกล้กูใครออกตัดเลือดกูวะ เฮ้ย ฟิวฟิวฟิวแต่มันอยู่ในพุ่มเปิดพุ่มทีนี้มันอยู่ในพุ่มเออสวย เฮ้ยโตโร่ไอ้เชี่ยเฮ้ย นี่กูฉีดแม่งเลย โอ้โตโร่โตโร่เมื่อกี้ผมกำลังจะยิง ulti ใส่โตโร่ไม่ใช่ ulti ดิฉีดเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นผมปะเอาไม่เห็นไม่เห็น เอาไม่เห็นเอาเรียบร้อยไม่เห็น เฮีย เฮ้ย เชี่ยกูกดดูเลือดรอเลยแล้วกัน เชี่ยมาดิ เชี่ยมาดิกูดูเลือดสู้มาดิเฮียดูเลือดสู้โอ้โห นี่ขนาดมีแค่แบบธนูดูดเลือดนะ โอ้โหดูดูดเลือดขึ้นรัวๆเลยเฮียโคตรมัน ไม่ <laughs> ต้องกลับบ้านนะผมบอกเลย โอเคดาบดูดเลือดมาเลยนะครับชิ้นนี้ ซึ่งตอนนี้มีดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ยี่สิบสี่ โอเคได้ของสวย ปล่อยไหนเนี่ยปล่อยกลางแม่งเลย
ออกมาแล้ว
กูยิงกูยิงอันติห่างๆกูยิงอันติห่างเฮ้ยเหลือมาเอากูแน่ไอ้เคียนี่จ้องเอากูอยู่ เฮ้ยเหลือมาเอาตัดเลือดไอ้เคีย ดูดเลือดไม่ขึ้น จีนะเพื่อนๆเยอะนะ เยอะนะกูฟรีอยู่กูฟรีอยู่อะไรกูดูดเลือดรอเลยเฮียมาดิ
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
ฉีดไอ้เชี่ยไม่ติดขี้ ไปไหนแล้ววะไอ้เฮีย กูเอาเลยมาก็ได้เอ้ยสัตว์เอ้ยเอาแหลกแหลกเอา เชี่ย ไอ้เชี่ยอยู่แหลกเฉยเลยเฮียแล้ววะ ไอ้เรือมาอีกนิดเดียวโอ้โหแล้วก็เมื่อกี้ผมจะยิงไอ้เอเลดอร์มันก็ไปไหนก็ไม่รู้เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่แหลกอ่ะ เฮ้ยโอเคผมได้ดับดูดเลือดละ เฮ้ยเฮียแหลกไม่ตลก โอ้ดูเลือดแรงสั่นเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยทำไมผมแหลกวะ ปิงเหรอ
อาวุธก็ต้องการการดูแลนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหปิงจริงปิงจริงเน็ตเน็ตน่าจะ drop โอเคที่เราไปออกขวา slow แล้วผมผมจะแบบเน้นถึกด้วยนะแล้วก็เน้นยืน เน้นยืนแล้วก็แบบยิงต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ดูดเลือดเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ออกขวา slow แบบไม่ให้ฝั่งตรงข้ามแบบเดินมาถึงตัวได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้
และร่าเริงและน่ารัก
ให้มานาทีมดีกว่า
ตัวเราหรือไม่เป็นเท่าไหร่
โอเคเริ่มหายละ เริ่มหายปิงละ เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้บัฟแดงกูวะเพื่อน โอ้ยตัวโลมเก่าเกิน เฮียกูออกมาฟรีกูฟรีกูฟรีกูฟรี กูฟรีรองเท้าสปินแล้วกูฉีดเชี่ยไม่โดนเชี่ยกูฉีดดูดเลือดสู้กูดูดเลือดสู้ มาดิ เชี่ยกูดูดเลือดสู้กูบอกเลยมาดิเฮีย ไม่ใช่โคตรถึกไม่ใช่โคตรถึกดูดเลือดสู้เว้ยแม่งใจตายจะตายแม่งเพิ่มทีพันแปดแล้วเมื่อกี้ผมไม่ทันดูอะ คือมันฉีดอะถ้ามันติดขี้อีกผมบอกเลยว่าโคตรแรง ถ้าเน้น damage อะถ้าคุณเน้น damage นะมันจะยิ่งแบบ ดำไอ้ดูดเลือดแรงขึ้นด้วยนะเอ้ยจะจบแล้วเหรอเฮ้ยใจเย็นดิ เอ้ยจะว่าไปผมก็สิบคิวแล้วนี่หว่าเฮ้ยแป๊บเดียวเองยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เลยนะ แต่ต้องพูดมากและไม่รู้จักโตสัก
เฮ้ยโอ้จบเลยเหรอ เอ้า โอ้จบเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวยแก๊ก โอ้โหเฮ้ยแม่งแม่งฉลาดโหสาแบบไปอ้อมด้านหลังแม่งเสือกแบบว่าออกข้างนะคอส ไม่เป็นไรอ่ะอ้าวดูดเลือดกูมาละกูบอกเลย เฮ้ย
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
กูยิงป้อมสดเลยล่ะเฮ้ยเชี่ยแล้วไงกดธนูดูดเลือดเลยกูเชี่ยขอดูดเลือดหน่อยยิงดูดเลือดยิงดูดเลือดยิงดูดเลือด ยิงดูดเลือดสวย เชี่ยเชี่ยกูจะตายเฮ้ยดูดเลือดสู้ไอ้เชี่ยมันตัดเลือดผมโอ้โห ไอ้เชี่ยทำไมไม่ตัดเลือดกูนะ ไอ้เชี่ย โอ้โหชิ้นต่อไปอะดูดเลือดเลยฮะ ไอ้เหี้ยแม่งออกตัดเลือดกู อ๋อมันออกตัดมันออกตัดทาร่า โอ้โหแล้วกูรับผลพวงมาด้วยไงประเด็น เฮ้ย อ๋อไม่โดนใครเลย อะไรวะอ่าหลายรอบละเฮ้ยมันว่าใครอ่ะ โอ้ไม่โดนถ้าโดนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเจอกูเฮ้ยมันหัวร้อนแล้ว
วิฟนั้นร่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเราหรือไม่เต็มเท่าไหร่
เฮ้ยเอาเฮียโดนเฉย เฮียกูอ้อมกูอ้อมมาดิเฮ้ยดูดเลือดมาเอาดีเฮียกูกดธนูด้วยสัตว์มาดิเชี่ยเอ้ยไอเชี่ยกูโอ้ เชี่ยมาดิ <laughs> ไอเฮียรอเฉยเลยเฮียเหรอวะ ไอเฮียโคตรถึกอ่ะไม่ใช่โคตรถึกอันนี้ขนาดเมื่อกี้เหมือนผมจะโดนตัดเลือดด้วยนะเมื่อกี้แบบเลือดเด้งรัวๆเลยเมื่อกี้ ไอเฮียโคตรขี้โกงเลยดูดเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แต่ว่าเจอตัวรู้หนักมันก็ดูดเลือดไม่ทันอยู่ดีฮะโอ้โหจบแล้ว <laughs> โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมบาย